หรือจะเอา ชานมไข่มุก
หนูจะรถถัง ไม่รถถังที่เป็นหมา
ไม่เอา เธอจะกินข้าวอะไรจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือจะกินข้าวตามสั่ง
ข้าว ร่มมีนะร่มมี
ก็เบนซ์มีอยู่คนเดียวอ่ะคนอื่นล่ะ
แพทก็มีไง
ไม่ถ้าจะกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
อือหือ มาแล้วลูกค้ามาแล้วจ้ามาตัดแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน
เออเธอกางร่มหน่อย มันจะได้บังแดด
มาจ้ะ ของลงใหม่ลูกค้าเพิ่งมานะคะ ล็อตล่าสุดเลยกางเกงแฟชั่นนะคะกางเกงยีนขายาวผู้หญิง จัดโปรโมชั่นให้ สองพัน บาทพอนะคะ ตอนแรกของรุ่นนี้มาขายอยู่ สองพันเก้าร้อย นะลูกค้า โปรให้ไปเลย สองพัน บาทนะคะกระสอบเขาจะเขียนมาที่หนึ่งร้อยตัวนะคะ เดี๋ยวให้ดูป้ายเป็นป้ายจับมือจ้า นี่กระสอบเขียนหนึ่งร้อยตัวเลยนะคะ เอ่อก็จะตกเฉลี่ยประมาณตัวละยี่สิบบาทนะจ๊ะนี่เดี๋ยวให้ชม มีร่มนะลูกค้าขอกางร่มหน่อยโอเค เป็นของผู้หญิงนะคะไซส์ก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดถึงประมาณไม่เกินสามสิบแปด
สวยอยู่นะเนี่ย
เออเป็นรวมแฟชั่นนะคะมีทุกทรง ขาเดฟนะคะขากระบอก ทรงบอยนะคะมีทุกทรงเลย
โอโนมิ
เออนี่ นี่ประมาณสามแปดได้มั้งตัวนี้ ขออนุญาตปักนี่อุ้ยเอวสูงรีวาย ตัวนี้ขาเดฟ ทำทรงให้หน่อย ว้าวดูสิป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่เลยค่ะตัวนี้ สภาพโดยรวมถือว่า เบี้ยว โดยรวมถือว่าโอเคสำหรับราคานี้นะคะลูกค้า โอเคเลยสำหรับราคาแบบ สองพัน บาทนี้นะคะ
ยูนิโคลเหรอเป็นของแก
งานสะอาดใช้ได้เลย ใครขยันเอาไปซักเอาไปรีดแขวนขายได้นะคะตัวละแปดสิบตัวละร้อยแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคะ
แกร็บนะเนี่ย
แก๊ปนะตัวนี้แก๊ปนะคะนี่บางตัวเป็นแบรนด์นะคะ ใครชอบกระสอบรีวิวรับได้นะคะหรือใครอยากได้กระสอบใหม่สั่งได้เลยของเพิ่งลงใหม่นะคะมีเยอะนะคะ ตัวนี้อะไรจ๊ะตัวนี้ลีีเห็นไหมลีป้ายหนังนะคะ
ล
หรือใครอยากได้ของผู้ชายรุ่นนี้มีนะของผู้ชายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย อ่ะรีวายค่ะ จ้ะ ทรงแบบว่าเนี่ยตัวนี้ก็ทรงสวยนะ มีปักที่ด้านหลังด้วยนะคะ เป็นงานมือสองนะคะก็จะแบบละตัวไม่ซ้ำกันนะคะ ใครอยากได้กางเกงยีนขายาวผู้หญิงจัดได้เลยจัดโปรให้แล้วนะคะถูกๆไปเลย
อันนี้ทรงเก๋ว่ะ
อืมขาแบบขาบานปะเออ
เป็นขามาเออ แต่งขาดอะ
มันมีทุกทรงเลยนะลูกค้า งานใช้ได้เลยนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะนะคะ ตัวนี้จะขายดีเลยขายง่ายด้วย ต้นทุนต่ำกำไรดีนะคะ อากาศร้อนดีจริงๆยกออกให้หน่อยนะสวยจ้ะบางตัวก็มีแต่งขาดนิดหน่อยนะคะ เป็นแบบรวมลูกค้าเก๋ๆไป คุ้มนะ สองพัน ได้ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะคะสำหรับกางเกงยีนรุ่นนี้นะคะ ต้นทุนตกตัวละยี่สิบบาทเองลูกค้าจ๋า
ไออาเบอร์ อาเบอร์บี้เนี่ยทำกางเกงยีนนะกางเกงยีนอ่ะ
อืม สวยตัวเนี้ยเอวสูงอเบอร์คาบี้นะคะ
อืม
ได้ทุกตัวใครรับกระสอบรีวิวได้ทุกตัวนะคะ มีทุกทรงอย่างที่แจ้งไปนะคะ เป็นรวมแฟชั่นนะ ของผู้ชายหนูมีรีวิวอยู่ค่ะพี่ขอดูได้นะคะ ของผู้ชายหนูเหลือไม่เยอะแล้วพี่ของผู้ชายเราเหลือกี่ลูกแล้ว มาใหม่ยังมาใหม่แล้วใช่ไหมของผู้ชายมีอยู่ค่ะพี่ขอดูรีวิวได้นะคะ งานลีค่ะตัวนี้ลี
สีดี
เออสีน่ารัก มีทุกสีนะลูกค้ากางเกงยีนก็จะเอ่อหนึ่งกระสอบก็จะ รวมมาให้ทุกสีเลยนะคะ ใครตามหาอยู่จัดได้เลยโปรให้ถูกๆนะคะ
อันนี้สาวผมน่าจะใส่แล้วสวย
อืม มีก็จะน่าจะถึงประมาณสามแปดอะเนาะกระสอบนี้ ยี่สิบแปดถึงประมาณสามสิบแปดอะลูกค้าสำหรับกระสอบนี้นะ ถ้าอยากได้ของผู้ชายก็ทักมาได้นะคะคุณพี่ ยกออกให้หน่อย ใครจะสั่งสินค้าสั่งได้เลยนะคะ ตัวไหนเลอะลูกค้าไปซักก่อนนะงานมือสองมีเลอะบ้างอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะแต่ไม่ใช่เลอะเยอะไม่ใช่เลอะทุกตัวนะคะเป็นบางตัวที่เลอะนะคะซักได้เลย หาเรียกอะไรแพทเอ้ย
เซ็นไว้ก่อนแล้วมั้งนี้
สองพันบาทถูกๆเลยลูกค้าจ๋าไม่แพงเลยนะราคานี้ มีทุกทรงนะคะ เป็นรวมแฟชั่นนะ
ลม
จะชนกล้องนะ
ลม
<laughs> สีเข้มสีฟอกมีหมดนะคะ ลูกค้าพรุ่งนี้โกดังหยุดนะวันที่สิบหกหยุดนะรีค่ะ ใครจะสั่งสินค้าสั่งวันนี้ได้เลยนะคะ อืม จะได้ส่งรอบวันนี้เลยนะพี่ๆนะ โอ้ยสีตัวนี้สวยนะนี่สีฟอก ลูกค้าต้องรีดก่อนนะมันถึงจะเห็นทรง
ลีนี้สวยนะเนี่ย
ลีค่ะบางตัวเป็นผ้ายืดผ้านิ่มยืดบางตัวก็เป็นผ้าไม่ยืดคะกันนะคะเออตัวนี้สวยเว้ยแพท
ใช่
ทรงบอยแต่งขาดเออ
แต่งขาดด้วยทรงบอลเออ
ลีอีกแล้วจ้าลีจ้าบางตัวเป็นแบรนด์เอาไปคัดไปแยกทำราคาได้นะคะ
อืมตัวเนี้ยสวย
นี่ ตัวนี้บอยแต่งขาดนะคะ หนึ่งกระสอบก็ได้หลายหลายแนวนะคะหลายสไตล์นะคะ
มันไปอะลมพัด
<laughs> ลมพี่เอะลม ลมแรงเหลือเกินนะคะตอนนี้ ใครเอากระสอบนี้จัดได้เลยนะคะ สองพันบาทพอพี่เมื่อก่อนขายอยู่สองพันเก้านะ ทรงสวยนะเธอ หลายตัวนะนี่
แชทเอฟเลยว่าหรอี
อ๋อล ลีจ้ะ อากาศดีจังเลยนี้ มีความกลางร่มนั้นเห็นคะ ตัวนี้ แอล แอล Bean ทรงบอยเอวสูง ถ้าใครที่เจอทรงบอยเอวสูงแยกเลยลีค่ะเพราะงานทรงบอยเอวสูงเขาจะขายแพง
ดี ดีก็มาเยอะนะเนี่ย
ได้
เอาเลยเอาเลย เอฟค่ะ ค่ะสิครับ งานเอฟค่ะ ไม่ขายเหรอ
รีวาย
ส่ง ส่งไปแขวนหน้าร้านเขา
เสียดายแม่ไม่ขายผู้หญิงขายคนเดียว
ใครจะเอานะคะกระสอบนี้ได้ทุกตัวเลยหรือใครอยากสั่งกระสอบใหม่ก็ได้นะคะลูกค้า
เฮ้ยทรงนี้สวยจัง
อืมต้องเอาไปรีดอ่ะแล้วเห็นทรงนะคะทรงสวย
รับทำไม โดน
ตัวไหนทรงสวยลูกค้าขายหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบแล้วแต่นะคะทรงบงทรงบอย
เฮ้ยตัวนี้ได้ อ่ะเป็นคาโก้ป่ะ
ตัวไม่สวยขาย
หากางเกงที่มันเป็นแบบคาโก้อ่ะเฮ้ย
ห้าสิบบาทก็ได้แล้วลูกค้าต้นทุนยี่สิบนะคะ
สวยว่ะ จะชอบตัวเดียวไม่ได้นะ
อืม
ไม่ไม่ไม่มันกำลังฮิตเว้ยกางเกงแบบ
ยกลูกเลย
พรุ่งนี้ก็ไปขายตลาดไงแคท
เนี้ย ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะถ้าจะเอฟไปอ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะให้ดูเอาแพทภาพหน่อย
สวยนะเว้ยทรงช่างอ่ะ
ทรงสวยนะลูกค้าอะ
นี่อยากให้เห็นหน้าหน่อยลูกค้ากลัว
เอาเธอทาบทาบตัวเธอหน่อย
ไง
เออทรงบอยทรงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขาก็ยีกางเกงแบบคาโก้
เออมันมีมันมัน เขามีตัวที่ทำราคาได้นะคะอ่ะ
เรียกว่าอะไรนะ
วางเลยเธอ
สี่สิบบาท
หรือเธอจะเอฟ มีหลายๆตัวที่เอาไปทำราคาได้ลูกค้า
ให้ลูกค้าก่อนถ้าไม่มีใครเอาฉันจะเอาไปขาย
เออ
ฉันต้องหาเงิน
เลี้ยงลูกเลี้ยงผัว
ก็ทรงบอยเธอตัวละร้อยห้าสิบก็ได้แล้วปะ โปโล
พี่เจเลี้ยงลูกพอถ้าผัวมีต้องเลี้ยงไม่มีเว้ย เออ
โปโลนะเมื่อกี้
ใช่ใช่
ตัวไหนแบรนด์ขายเลยอุ้ยงานปักค่ะ
ก็ต้องเลี้ยงผัวยังไม่เลี้ยง
จะจิ้มตาย
งานปักค่ะตัวไหนเป็นแบรนด์เนมลูกค้าก็แยกทำราคานะ
อันนี้เหมือนรีวินเทจเลยอะ
ตัวนี้ลีเอวสูงค่ะ
สวยด้วยสีดี
เออสีฟอก ตัวสวยๆก็คัดขายแพงก่อนนะคะตัวไม่สวยเอาไปเทก็ได้ไปกอง
จริงๆมันเปลี่ยนทรงมันทำเป็นทรงนี้ได้หรอ แต่เขาไม่ได้สีแบบ
ยกออกให้หน่อย มันล้นแล้วอ่ะขามันก็ล้นกล้องออกไปแล้วอ่ะ
เนี่ย
จริงๆขายาวมันก็จะประมาณนี้นะ ใครสั่งสั่งเลยนะจ๊ะนี่ตัวนี้รีวายนะเนี่ยรีวายผ้านิ่มนะคะ
ผ้าเหมือนผ้าสกินนี่อ่ะผ้าแบบยีนยืดอ่ะ
เออ ผ้านิ่มๆนะ เจอรีเจอรีวายก็ตัวละร้อยร้อยห้าสิบลูกค้า ถ้าสมมติอ่าขายหัวตัวละร้อยนะยี่สิบตัวได้ทุนคืนแล้วนะคะอีกแปดสิบตัวขายตัวละเท่าไหร่ก็กำไรแล้วนะพี่ ต้นทุนต่ำกำไรงามนะจ๊ะเนี่ยรีวายอีกแล้วนะคะ รีวายผ้าเขาดีเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะ วันนี้ก็รีวายอีกแล้วค่ะเห็นไหม รีวายรีอย่างเงี้ย ใครอยากได้สินค้ารุ่นอื่นก็ทักมานะคะเราหยิบตัวนี้ขึ้นมารีวิวให้เพราะของเพิ่งลงใหม่นะคะมีค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
มา
มีสต็อกเยอะก็เลยหยิบมารีวิวให้เผื่อใครสนใจนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูกระสอบนี้ออกอะไรบ้างเผื่อใครอยาก F นะคะ F ตามหลังมาได้เลย
ไม่หนูจะให้ดูว่าแต่งขาด
ฉันนั่ง ฉันยืนตากแดด
เอาวางเลย อันนี้มันพับก็ได้มั้งไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเหมียวคำว่าเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนไม่มีอยู่จริง
รีวิวส่งฟรีไหมเหรอเดี๋ยวส่งให้แล้วกันพี่ปกติไม่ได้ส่งฟรีนะ แต่ถ้าถ้าเอาเดี๋ยวส่งให้แล้วกันพี่ทักมาเลย จริงปกติไม่ได้ส่งฟรีแล้วเพราะว่ามันมันโปรแล้วนะคะ พิเศษให้ไปแล้วกันพรุ่งนี้นะร้านหยุดหนึ่งวันนะคะร้านหยุดทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะตอนนี้นะคะใครจะออเดอร์สินค้าออเดอร์ได้เลยเพราะเดี๋ยวติดวันหยุดแล้วเดี๋ยวลูกค้าแบบ รอของหลายวันนะคะ แล้วไม่งอแงกันนะ F ครับได้เลยพี่ทักข้อความมานะคะทักข้อความมาเลย เอาแบ่งไปนู่นก็ได้ เพราะว่ามีกรณีที่แบบลูกค้า
มันออกดีจังวะ
ไม่รู้ว่าเป็นวันหยุดไงแล้วทีเนี้ย
ลูกค้าเอาปะเนี่ยลูกค้าเอาปะเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วพอสั่งของมาแล้วมันติดวันหยุดลูกค้าก็แบบโอ๊ยพี่ไม่มีของ
นั่นแหละดิ อ่ะ capture
อ่าลูกค้าเดี๋ยวขอแกะกล้องก่อน สวยอยู่นะทำเป็นเล่นไป
ลองกูต่อยนะบอกแล้วนะ
อะไร
บอกแล้วนะ
เนี่ยรีวงรีวายแบรนด์มีนะคะเอาไปคัดเอาลูกค้า
ต่อยนะบอกแล้วนะ
เนี่ย โอโลเอยรีวาย
คนกูต่อยนะ
รีอะไรมีนะคะหัวผ้านะคะ
เห็นยืนไม่ว่านะไม่ว่าต่อยนะ
อ่ะใครสนใจกระสอบใหม่แคปหน้าจอทัก inbox สั่งกันได้เลยนะคะพี่ๆขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ต่อย อย่า